สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่
เป็นอะไร โทษนะ เป็นอะไรเหรอ
ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
ทำไมต้องตบมือวะมารยาทดีใช่ไหม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่ คาเฟ่นะคะ เรามาทำอะไรไม่รู้
เรามาทำอะไรไม่รู้
มาถ่ายรูปค่ะทุกคน
แต่ว่าทำแบบหาสาระไม่ได้เลยค่ะวันนี้
ดู
ความตื่นแต่งหน้า
สาระก็คือหน้าของเราดูทุกคน มีการกรีดตานะ
เราแต่งหน้าตั้งแต่กี่โมงนะ
อันนี้กินหมดแล้วค่ะทุกคน
อันนี้คือข้างหลัง เค้กหน้าไหม้ค่ะแต่ว่าไม่สู้หน้าเรา
คุณจะถ่ายยังไงมันสวยเขาไม่
เทเนาะ เขาไม่ได้
อุ้ยนี่ดังนะคะทุกคนดัง
ภูมิใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
เรามาทำอะไรไม่รู้นะคะ
เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่คาเฟ่ แห่งหนึ่งที่สุรินทร์
ใช่ไหมวันนี้ได้มีเมนูอะไรบ้างคะแนะนำ
ไม่อยากแนะนำค่ะ ทุกคนมาถ่ายรูป เราอยากโชว์รูปเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูว่าเราถ่ายสวยขนาดไหนทุกคนมันสวยอะเนาะใช่ไหม
ใช่
คนวันนี้เราก็มาทำภารกิจถ่ายรูปให้พี่นะคะ ดูไม่
รอลั่น
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ถ่ายรูปจบไหม
ถ่ายรูปจบค่ะทุกคนนั่นแหละมาดูว่าจะแบบ
จะรอดไหมคะอันนี้คือวิวบรรยากาศข้างร้านนะคะ
จะรอดหรือจะร่วง
ดู
เฮียคนดูเราออกจะถ่ายสวยใช่ไหม ใช่ไหม ให้มัน
รอดไหมคะวันนี้
รอดค่ะสวยมาก
รอดไหมก่อน
เดี๋ยวพูดก่อนวันนี้เราก็นี่ทุกคนดู สวยนี่นางแบบของเรานะคะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ไม่รู้ ใช่เผื่อแบบใครอยากมาถ่ายแบบอะไรวะพรีเวดดิ้งชาตินี้เราน่าจะไม่ได้ถ่ายนะคะทุกคน
อันนี้คือ
ไม่มีอะไรสวยเท่าเราแล้วนะเรารู้สึก
วิวของวัน ใช่แล้วค่ะ จริงเหรอ
เพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อโปรโมทความสวย
ก็แบบว่ามันเป็นคาเฟ่อะไรวะ นะ
ไม่คาเฟ่อะไร
ถามอะไรวะถาม
311,000
อันนี้คือจะบอกว่าอันนี้มันเป็นเลนไว้
เออ
แต่ว่าใครมันอยู่ถนนปราสาทใช่ไหมสมมติใครอยากมาก็นะคะทุกคนนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะแปะรูปที่เราสองคนถ่ายไว้ ลงในให้ทุกคนดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากแต่ว่า คือถ้าใครจะมาก็แนะนำให้มาเป็นคู่นะคะส่วนเรามาเป็นขี้นะคะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย ทุกคนสิ่งที่เห็นกับความเป็นจริงดูสภาพนะคะ เผื่อจะแบบทำอะไรเสร็จ
ดูสภาพนะคะ
โคตรเหี้ย นั่นแหละ นั่นแหละค่ะทุกคนเราจะ คือ เผื่อจะมาได้คือแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
ทุลักทุเลมากค่ะ อันดับแรกก็คือ
คอนแทคเลนส์ก่อนเลย
ตุยที่คอนแทคเลนส์ค่ะ
เดี๋ยวให้เขาไปก่อน
คอนแทคเลนส์ก็คือ
งั้นกูจะไป
ความสวยเรามันแบบ
ทุกคนดูนะใครใส่กระโปรงมานะ ดูนะ ไม่ดูข้างล่างอ่ะให้ดูข้างล่างอ่ะ
อย่าทำเยอะ
ดูตาเราปังปะ ทุกคนดูวิวสวยมาก
ยืนลงสบายมาก
ไม่รู้แบบ ก็มีคนคอยส่ง
ของวอของเหี้ย ไอ้เหี้ยอะไร
ทุกคนดูคนนี้ โอ้โอ้โอ้
โอ้โหมัน360องศาเนาะ
ดูสิ ดูสิจ๊ะ ดูสิจ๊ะ
นะคะความแบบ
ดูสิจ๊ะดูข้างล่างนะจ๊ะ
ความหาค่าเทอม ไม่มีอันไหนไม่มีสคริปต์ด้วย
สวยนะสวยมากดูดูดู
เราใช่ไหม
ใช่
เรา
อุ้ย
ไม่มีปัญญาอ่อนแหงดูสู
คอนเทนต์เหนื่อยค่ะ
คอนเทนต์ สายแว้นนะคะวันนี้ เฮ้ยว่ามันรู้สึกเหนื่อยแต่ว่ามันก็สนุกดีนะคะ
ใช่ทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่าที่รูปที่ถ่ายไป
จะได้ใช้จะใช้ได้เลย
ถ่าย300รูปใช้ได้อยู่3รูป บ๊ายบาย
ก็ทีนี้แหละ
จุ๊บ
สำหรับวันนี้
เราก็ไปกินข้าวไหมอาจจะถ่ายอีกถ่ายตอนไปกินข้าวไงเป็นหนึ่งวัน
พวกเรา One day with me ไม่ใช่ one day หรอกว่าครึ่งวัน ครึ่งวันของเรา
เสียงรถ ก็เดี๋ยวเราจะไป กินข้าวไหม
กินข้าว
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะทุกคน
เฮ้ยไปเปลี่ยนชุดกันเถอะ
นะคะ เดี๋ยวจะไปกินข้าว
เราไปเปลี่ยนชุด